สำหรับวันนี้จะเป็นการออกทริปครึ่งวันนะเพื่อนๆ เราจะไปที่แกรนด์แคนยอนน้ำหนาวนะ เพื่อไปซื้อทุเรียนนะครับ แล้วก็แวะที่วัดโคกมน ชมวิวน้ำตกนาคราชนะครับ ให้อาหารปลาที่นี่ แล้วก็ไปเล่นน้ำเย็นๆ กินอาหารอร่อยๆ ที่น้ำผุดตาดเต่า จบทริปของวันด้วย ถ้ำค้างคาวนะครับ ก็จะใช้ทางหลวงหมายเลข 12 นะ ซึ่งหลายๆคนก็จะรู้จักดีเลยสำหรับเส้นทางนี้ โดยเฉพาะคนขอนแก่น มหาสารคามนะครับ ที่ต้องเดินทางท่องเที่ยวขึ้นไปยัง ภูทับเบิก เขาค้อ หรือขึ้นสายเหนือนะ สะพานห้วยตองก็เส้นนี้เลยครับ และก่อนออกเดินทางครับ เราก็มาแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มพีทีสาขาคอนสารนะ สำหรับใครที่ลงมาจาก ทางน้ำหนาวเนี่ย ปั๊มนี้ก็จะเป็นปั๊ม PT ปั๊มใหญ่ปั๊มแรกนะครับ ข้ามไฟแดงตรงนี้ ก็เจอปั๊มเลยนะเพื่อนๆครับ ลงมาจากภูทับเบิกนะ วันนี้เราก็ใช้เส้นทางนี้เลย เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางสายเอเชียที่ 16 นะครับผม จากเขตอำเภอคอนสารก็เข้าสู่เขตอำเภอภูผาม่านนะครับ แล้วก็สลับไปที่อำเภอคอนสาร ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเนินผาเทวดานะครับผม ซึ่งเขาจะตัดภูเขา แล้วก็ ทำถนนเส้นนี้ขึ้นมานะครับ ขี่รถมาเรื่อยๆ เราก็มาถึงบ้านห้วยสนามทราย ตรงนี้จะเป็นแยกขึ้นไปอำเภอน้ำหนาวนะครับ เลี้ยวขวาขึ้นไปก็จะเป็นอำเภอน้ำหนาว ตรงขึ้นไปก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว แล้วก็ เป็นหล่มสัก แล้วก็เขาค้อภูทับเบิก แล้วก็ขึ้นเหนือไปเลยนะครับ อันนี้เราก็จะเลี้ยวขวาเข้ามา ที่ทางอำเภอน้ำหนาวนะครับผม เราจะไปที่บ้านโคกมนครับ เพื่อไปซื้อทุเรียน จอดจุดชมวิวนิดหน่อยครับ แล้วก็ออกเดินทางกันต่อเลยครับ ถนนก็ ดีตลอดเส้นทางนะเพื่อนๆ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อ รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ อากาศก็ดีเลยไม่ร้อนนะครับผม เมฆครึ้มๆนะ แต่ฝนไม่ตกนะครับ ขึ้นมาน้ำหนาวเนี่ยก็สมชื่อเลยเพื่อนๆ อากาศเย็นกว่าด้านล่างนะ เพราะว่าขึ้นมาตรงนี้ก็ ความสูง ก็สูงกว่าที่อำเภอคอนสารนะครับ วิ่งขึ้นมาประมาณ 10 กิโลเมตร เราก็มาถึงแยกบ้านโคกมนนะครับ เราก็เลี้ยวขวาตรง3แยก บ้านโคกมน เข้ามาประมาณ 1 กิโลเมตร ก็ จะเจอทางเข้านะครับสำหรับ ไร่ผาหมอก มองเข้าไปเราจะเห็น ต้นสนเนี่ยสนฉัตรเนี่ยเป็นสวนเลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะ อยู่ฝั่งขวามือนะเพื่อนๆครับ แค่เห็นทางเข้าก็สวยแล้วนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็น สวนทุเรียนนะเพื่อนๆครับ แล้วก็สวนเงาะนะ มีอะโวคาโด ผลไม้หลายอย่างเลย นะครับ มาที่นี่ช่วงฤดูทุเรียนเนี่ย เพื่อนๆจะได้กินทุเรียนด้วยนะ แล้วก็ เป็น feel แบบ ยุโรปเลย มีสนฉัตรเยอะมากครับ สำหรับที่นี่ ที่นี่สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ลานจอดรถกว้างขวาง สถานที่เงียบสงบ มีไฟมีห้องน้ำให้ใช้นะครับผม
แล้วผมก็ได้
ที่นี่จะเสียค่าบริการ 20 บาทนะ
มีน้ำนะครับ
เพื่อชมน้ำตก แล้วก็แกรนด์แคนยอนน้ำหนาวนะครับผม ซึ่งเป็นที่ที่วิวดีมาก มีห้องน้ำบริการนะครับ คือต้นไม้เยอะนะ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมีสวนทุเรียน โอเคครับ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเราก็ลงไปดูกันเลย ว่ามันจะอลังการแค่ไหน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ได้แวะเข้ามาตรงนี้นะ เคยได้ยินแต่ชื่อ
แต่ทุเรียน
เนี่ยบรรยากาศเงียบสงบมากครับ
ถึงแล้วครับเพื่อนๆ ตรงนี้แกรนด์แคนยอนน้ำหนาว หรือชาวบ้านเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตกตาดหมอกครับ ที่เดียวกันนะ เนี่ย มีน้ำตกแบบสูงมาก แล้วเป็นเหวลึกลงไปนะครับ แล้วก็เป็นหน้าผา เหมือนแกรนด์แคนยอน คนก็มาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงใต้ผาหมอกนะครับ ตรงนี้จะมีค่าเข้า 20 บาท แต่ว่าชมวิวได้แบบเต็มตานะครับ มองไปทางนู้นก็ น่าจะเป็นน้ำหนาวนะ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับผม ตรงนี้เป็นบ้านโคกมน ส่วนหนึ่งของน้ำหนาวเหมือนกันนะครับ เนี่ยวิวสวย คุ้มค่าอลังการ แล้วตรงนี้มีทุเรียนด้วยนะครับ มีเขาปลูกทุเรียนด้วย เป็นทุเรียนน้ำหนาว เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับสำหรับแกรนด์แคนยอนตรงนี้นะ เราจะมองเห็นน้ำตก 2 สายนะครับ สำหรับผมนะ ผมว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมากครับ สูงลึกไปได้มาตรงนี้ประทับใจแน่นอนครับเพื่อนๆ
มารีทุเรียน มองหน้ามา <laughs> ทุเรียนใหญ่มาก
นี่ครับทุเรียนอยู่หน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับ อยู่หน้าจุดบริการเลย ตรงนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆเป็นทุเรียนปลอดสารนะ แล้วก็มีเงาะปลอดสาร รวมถึงอะโวคาโดด้วยนะครับ ฤดูทุเรียนสายทุเรียนเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ
ห้องพักก็มีนะ นี่ห้องพักก็มีครับ ตรงนี้ ที่เห็นก็4ห้องนะเพื่อนๆ นี่มองเห็นวิว ชัดแจ๋วเลยนะ ใครอยากมากางเต็นท์ครับที่นี่ผมว่าแนะนำเลย อากาศเย็นนะ ร่มรื่นไม่ร้อนนะครับผม เนี่ย เป็นสนามหญ้าแบบสวย feel แบบแกรนด์แคนยอนหรือว่า feel แบบ ยุโรปนะครับ เพราะว่าต้นสนเยอะมาก เนี่ยสนฉัตรเยอะมากครับ เป็นป่าสนฉัตรเลยก็ว่าได้ แล้ววิวคืออลังการสุดๆ มีห้องพักนะครับ มีไฟนะ เนี่ย ที่กางเต็นท์นะครับ ตรงนี้ก็มีคนกางเต็นท์นะครับ นั่งชิลๆเลยทั้งวันเลยสัก1คืน 2 วัน 1 คืนนะครับ แล้วก็ที่เที่ยวแถวนี้ก็มีเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ลงไปอีก 30 กิโลก็เป็นภูผาม่าน คอนสารนะครับ น้ำตกตาดหมอก น้ำตกตาดฟ้า นะครับ น้ำตกตาดหมอกอยู่ตรงนี้แหละ ที่เดียวกันแกรนด์แคนยอน นี่ครับลานกางเต็นท์ คนไม่เยอะเลยนะ นี่ครับคือความอลังการของ แกรนด์แคนยอนน้ำหนาว ถ้ามาช่วงที่ฝนตกนะ ได้เจอน้ำเยอะกว่านี้นะครับ แต่วันนี้ก็เจอ2สายนะ นู่นตรงนู้นก็จะเป็นวัดโคกมนนะ แล้วเขากำลังสร้างสกายวอล์กนะครับ ว่าตรงนี้ทำ zipline ได้เหมือนภูผาม่านประเทศลาวนะครับ ผมว่า ไม่ได้พักแน่ zipline หาแบบนี้ไม่ได้นะ ประเทศไทย unseen จริงครับ ไร่ผาหมอก แกรนด์แคนยอนน้ำหนาว ใครชอบกางเต็นท์ก็จัดมาจัดนะครับผม
โอเค
เนี่ยจุดกางเต็นท์มีไฟให้ใช้ด้วยนะครับ หายตู้ไฟ
พ่อกล้าเปิดเหรอ
บอก
ไหน
โลเท่าไหร่ครับ
โลละ40หวานนะคะชิมไหม
ลูกใหญ่อยู่เด้อล่ะ
เอาลองจะเอา
ชิมไหม
แล้วทุเรียนล่ะครับขายไง
ซื้อ
ทุเรียนเป็นทุเรียน
หมอนทอง
ชีวภาพจะเป็นหมอนทองจะเป็นอัน โลละ150ค่ะทุเรียนตัดใหม่ๆ
ภูใหญ่มาก
ทุเรียนชีวภาพ
กี่ปีครับเนี่ย
ทุเรียนปลอดสารนะคะ
6ปี
แก่จัดมากเลยเอากี่กิโลคะ
กางเต็นท์ก็ คนละ200นะครับมี ไฟมีห้องน้ำ เอาบ้าง
เอา
ชิมเลย หวานอยู่ ลูกไม่แดงก็หวาน
ไง
มาที่นี่ครับก
เดี๋ยวเดี๋ยว
็
เอาอยู่
อิ่มทั้ง
เดี๋ยว
ใจแล้วก็อิ่มทั้งกายนะได้ทุเรียนไป1ลูก
มารีว่าขายทุเรียนด้วย
ลูกอย่างใหญ่นะครับผมแล้วก็ได้เงาะไป2โลนะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็จะเดินทางต่อกันไปที่ วัดโคกมนนะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามนั่นแหละนะครับ มี ที่ทำบุญ ที่ให้อาหารปลาแล้วก็น้ำตกนาคราชนะ เป็นน้ำตกขนาดเล็กนะครับ ไปขอพร ปู่นาคราชนะครับ อยู่ตรงนั้น แล้วก็แวะร้านค้าในหมู่บ้านครับ ร้านสบายแพรนะ อยู่ทางผ่านนี่แหละเพื่อนๆ เราจะไปกินข้าวกันที่น้ำผุดตัดเต่านะครับ ก็เลย ไม่ได้หาอะไรกินแถวนี้นะ นี่เลยครับ อันนี้ก็ขี่ออกมาไม่ไกลนะครับ อยู่ตรงข้ามจากไร่ผาหมอกก็เป็นวัด โคกมนนะครับ
เอาลุยลุยลุย
หลังจากแวะทำบุญแล้วก็มาชมวิวฝั่ง วัดโคกมนนะครับ เราก็ออกเดินทางไปที่น้ำผุดตาดเต่ากันต่อเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้รู้สึกหิวกันทุกคนแล้วนะครับผม ก็ห่างจากวัดโคกมนไม่ไกลนะเพื่อนๆครับ เดินทางลงมาทางเดิมนี่แหละ ระยะทางก็ประมาณ 40 กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆ ทางก็สะดวกสบาย
ออกมาครึ่งวันเที่ยวแบบไม่รีบ
ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเราก็เดินทางมาถึงน้ำผุดตาดเต่ากันแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
เที่ยวได้4
เวลาประมาณบ่าย
ที่แล้ว
2 โมงนะครับเพื่อนๆวันนี้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
เราจะไปถ้ำค้างคาวต่อแล้วก็ไปหนองสำราญต่อ มาถึงแล้วครับ น้ำผุดตาดเต่า โอ้โห น้ำสวยมาก สีเขียวมรกต นี่ครับ มีพายเรือด้วยนะครับ พายเรือ ไปนั่งใกล้ๆครับ ยังระวังนะ เราจะลง กับว่านก่อน บอกว่าเหี่ย
ตรงนี้ก็จะมีที่พักด้วยนะครับ อาหารเครื่องดื่มครบเลยนะ โอเคครับ เราก็เดินทางกันไปต่อที่ถ้ำค้างคาวนะ ที่ตำบล อำเภอภูผาม่านนะครับ ตรงนี้จะมีปั๊มอยู่ปั๊มหนึ่งนะครับผม ริมทางเนี่ยก็กำลังทำนาเลยชาวบ้านกำลัง ดำนากันเลยนะครับผม อบล้อมไปด้วยภูเขานะทุ่งนาแถวนี้ แบบบรรยากาศดีมากครับเพื่อน ช่วงหน้าฝนเขียวชอุ่มไปทั่วทุกบริเวณ ตรงนี้ก็จะเป็น หนองนะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นแบบ เนี่ยมีน้ำอยู่ตลอดเลยนะตรงเนี้ยแล้วก็ มีภูเขาเล็กๆภูเขาหินปูนเล็กๆล้อมรอบอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นจุด ชมวิวจุดพักถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็แถวนี้เขากำลังสร้าง น่าจะสร้างคาเฟ่กันอยู่นะอีกไม่นานน่าจะได้เจอ นี่ครับภูผาม่านเรามาถึงแล้วถ้ำค้างคาวนะครับที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้านั้น อลังการมากเพื่อนๆยิ่งใหญ่แบบ สุดๆนี่แหละครับคือภูผาม่าน ที่เป็นที่มาของชื่ออำเภอนะครับ ผาม่านเนี่ยเขาจะตั้งแบบหน้าผาเขาจะเหมือนผ้าม่านเลยนะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นภูผาม่านผมก็ไม่ค่อยรู้ รายละเอียดเท่าไหร่นะรู้มาประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของ คาเฟ่เยอะแยะเลย นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมีทั้งรีสอร์ททั้งคาเฟ่ร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้ เดี๋ยวมาตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำค้างคาวแล้วก็ ถ้ำพระนะแล้วก็มีจุดกางเต็นท์หลายๆที่เลยนะครับขอถอดรองเท้าก่อน รองเท้าเปียกนะครับ มาถึงแล้วครับตรงนี้ก็จะมีสระขนาดใหญ่ มาจอดด้านไกลๆนี้จะเห็นชัดกว่านะที่เราจะไปยืนอยู่ ใกล้ๆถ้ำนะครับเพราะว่าตรงนั้น ต้นไม้จะบัง นะครับยืนอยู่ไกลๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นสายเลยไปตามแบบ ท้องทุ่งนานะครับนี่เราจะมองเห็นจากตรงนี้ชัด กว่าตรงปากถ้ำนะเพราะว่าตรงปากถ้ำเนี่ยต้นไม้จะค่อนข้างบังนะครับ ตรงนี้คนก็มาเที่ยวเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนค้างคาวออกนะเพราะว่าแบตหมดแบตคนก็หมดแบตกล้องก็หมด ทั้งโทรศัพท์ทั้ง GoPro นะครับแบตหมดเลยแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ย มากันนะครับขี่รถมอเตอร์ไซค์สำหรับสาย biker เนี่ยแนะนำเลยเที่ยว3อำเภอนะครับ อำเภอคอนสาร อำเภอน้ำหนาวแล้วก็ลงมาจบที่อำเภอภูผาม่านนะเพื่อนๆแนะนำเลยหรือว่าใครอยากให้ผมพาเที่ยวเนี่ยยินดีนะครับผม
ใกล้น้ำเทาไม่น้ำ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเริ่มจากอำเภอคอนสารแล้วก็ไปน้ำหนาว แล้วก็มาจบที่ อำเภอภูผาม่านนี่นะครับ โอเควันนี้คลิปของผมก็จบลงเพียงเท่านี้นะยังไงก็ฝากเพื่อนๆสาย biker นะครับสายท่องเที่ยวหรือว่า เพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนได้ดูอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ